นี่นะคะ ที่วิกะเรียกไก่มาเนาะ เมื่อกี้เดี๋ยวไก่ ถ่ายไปแล้วนะครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ ป่าที่มิกะเรียกไก่โวยวายมาเนาะดูค่ะ ดูทุกคนดูเห็ดนะคะ โอ้ยไก่พาดูก่อนเนาะตรงนู้นนะเห็นไหมโอ้ยปานดอกไม้นะคะ ทุกคนดูดูดู โอ้ย เยอะแยะไปหมดนะคะ กัตโตโมโม ปาริโอเซียนี่ ซุปปิโลวาเวโลเต้านะ <laughs> Nyt me etsimme uusi paikka ซุปปิโลวาเวโล ไก่บอกย่านะว่าตอนนี้เราเจอป่าใหม่แล้วนะคะ นี่ เก็บก่อนเนาะ นี่นะคะ สมกับที่มิกะแกเรียกไก่เนาะเสียงโวกเวกโวยวายเนาะเราก็ว่า ร้องอะไรเสียงดังเราก็แบบเห็นมีรถมาอะไรอย่างงี้ อันนั้นก็เหมือนจะเป็นเชื้อรานะคะ ใช่ไหมอ่ะ โอ้ยไม่ใช่นะคะยังไม่ใช่ยัง เอาได้อยู่เนาะ เรื่องเรื่องคือนางอยากได้นะคะ <laughs> ก็เลยบอกว่าเอาได้อยู่ เอาได้นะคะยังไม่เป็นเชื้อรามากนะคะ โอ้ยผมไก่เนาะ โอ้ยดูค่ะทุกคนดูดู ดู ดูใต้นั้นสิ โอ้ย โอ้ยแม่จ๋า <laughs> อยากให้แม่มาเก็บด้วยเนาะ แม่ก็คงสนุกนะ พาแม่มาเที่ยวเนาะพาแม่มาเก็บเห็ด ตอนนี้เรามีรถหาเห็ดแล้วนะคะ เราบ่ย่านแล้วทีเนี้ย เราไม่ต้องกลัวรถพังแล้วนะคะลุยได้นะคะ แต่บัดนั้น <laughs> มิกะก็ยังปามนะคะว่า ดูก่อนด้วยไม่ใช่ก็เหยียบทุกอย่าง โอ้โห อันนี้ไก่มาเก็บตรงที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะ ไอ้ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้อีกที่หนึ่งเนาะ โอ้ย ดูค่ะทุกคนในนั้น โอ้ โหเยอะจริงอะไรจริง องโกอิซาเต้าน่ะ นี่นะคะโอ้โห <laughs> มาค่ะ มาทุกคนเก็บเห็ดด้วยกัน โอ้ยเก็บแบบสะใจหัวเราะชอบใจเด้อวันนี้เด้อ วันนั้นก็ดีใจนะคะ แต่วันนี้ดีใจมากกว่าเนาะ ได้แบบเออเฮ้ยมันเยอะจริงๆแบบ นั่งอยู่ที่เดียวแบบละลานตาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ดูค่ะ ขายาวๆเนาะดู แต่จะเก็บให้ดูนะโอ้ย แต่อันนี้ขาไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ ดอกตรงนี้ นี่ค่ะนี่ สวยไหมดูสิ โอ้ย นี่แหละ จะได้เก็บเอาไปตากแดดเอาไปส่งไปให้แม่ได้แล้วนะคะทีเนี้ย ตอนแรกว่าโอ๊ย แม่อยากได้เราจะหาที่ไหนให้แม่เนาะ นี่น่าจะได้อยู่นะคะนี่ ตากส่งไปให้แม่กินได้อีกนะคะ ส่งเห็ดผึ้งไปให้แม่แล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะส่งเห็ดดำนะคะซุปปิโล ไก่ก็ตากได้แล้วนะคะชุดหนึ่ง เดี๋ยวเก็บอันนี้ไปแหละ ทำจากชุดที่สองเนาะ มิกา มิซาซิเราเล็ด มิกะเขาก็เดินไปเรื่อยนะคะ <laughs> หาที่เจอเหมือนแบบ เขาหาที่ไว้ให้ไก่เนาะ เราก็ว่าไปไหนทำไมไม่เก็บเห็ดนะคะไอเมียก็จมเนาะ <laughs> เมียก็มักจมเด้อพี่น้องเอ๋ย ก็โวยวาย ให้แกเนาะว่าเออแกไปไหนอะไรอย่างงี้แล้วก็เดินเหยียบเห็ดไก่หมดเนาะที่ไหนได้เขาเดินมาดูป่าไว้ให้นะคะว่าเออตรงนี้มีนะเธอมาเก็บนะอะไรอย่างงี้ ไอเมียก็ไม่เข้าใจนะคะ <laughs> ก็โทษผัวไปเรื่อยว่าเธอเดินเหยียบเห็ดฉันหมดแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ โอ้แต่ปีที่แล้วไก่ก็มาหาอยู่เนาะแถวนี้เนาะทำไมไม่มีหรือว่า ไก่มาช้าคนอื่นเก็บไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นไปได้เนาะ ปีนี้แบบ เหมือนมากับดวงนะคะ เธอมากับช้ำว่าใช่ กับเห็ดซุปปิโลนะคะ เห็ดดำซุปปิโลเนาะ นี่ค่ะ โอ้ยหมุนกล้องไปตรงไหนตอนนี้ก็มีแต่เห็ดนะคะไม่ต้องเดินเหมือนป่าเมื่อกี้เนาะ <laughs> ป่าเมื่อกี้ที่หาไก่เมื่อกี้นี่คือแบบ เราต้องเดินหากันแล้วก็ก้มนะคะ อันนี้คือ ตรงไหนก็มีเลยอะไรประมาณนี้ โอ้ย เห็นไหมคะน่ะเห็นไหมเห็นเหมือนไก่ไหมเห็นไหมเห็นไหมนู่นน่ะโอ้ย นายก็โมโม เต ซีซาลาตาล่ะ เสียนี่ <laughs> กาโต เกานิส เสียละเวียล่ะ สงสัยต้อง ให้มิกะไปเอาถังให้อีกเนาะ ถังไก่เต็มแล้วนะคะล้นแล้ว ไก่เอามาทั้งหมดสี่ถังนะคะวันเนี้ย <laughs> เอามาแบบ เอามางั้นแหละไม่รู้หรอกว่าจะมีไม่มีนะคะ เอามาเผื่อไว้ก่อนเนาะ เป็นคนโลภนะคะ โลภไว้ก่อนนะคะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราเจอแล้วเงี้ยเราไม่มีอะไรใส่เงี้ย หอบใส่เสื้อไป <laughs> Mulla mä haluan lisää ämpäri.
Nää voi viedä se autoon.
Joo, tämä paikka vielä täynnä. Antaa min, minulle sun ämpäri ensin ja ota mun ämpäri vien autoja.
Meinaatko, että on niin paljon täällä vielä?
En mä enää sitä. Vai tämä paikka.
Mä uskon, ettei tässä oo enää paljon. Mä oon kiertänyt nyt niin laajalti tämän.
Mä luulen, ei vai, vai tämä paikka luulen.
Joo joo. Joo.
นี่นะคะ ของไก่เต็มแล้วเนาะ ของพี่กะได้ครึ่งถังนะ เซลมิกะ
Jai! Tuossa.
Joo, eikä mä tee tippu. Mulu ottaa se mukaan.
Tuo.
อ่ะ
Poimi siihen vielä. Oho.
อุ้ยเซติปู ottaa se mukaanเลยนะ
Heittä.
Siellä kanssa mä ei vielä poimi. นี่นะคะ ของมิกะ โวกเวกโวยวายนะคะ ได้ทึ่งหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวให้มิกะไปเอาถังให้อีกนะคะ แต่ไม่รู้ดูก่อนเนาะ
Okei, kanari.
โอเค Varovasti älä tippuu se vähän.
Joo. Tuossa vielä on vähän.
Joo mä näin se. Ei vielä poimin. มิกะบอกตรงนั้นไงตรงนั้นไง แต่ก็เลยบอกว่า ฉันเห็นอยู่แต่ฉันยังไม่ได้เก็บเลย เยอะจัดนะคะทุกคนไม่รู้จะเก็บตรงไหนแล้วก็เหมือนแบบรีบด้วยเนาะ พอดีกัน พรุ่งนี้สอบภาษาอังกฤษ <laughs> เก็บเก็บไปบางทีไก่ก็ยังไม่ทำความสะอาดหรอกเด้อ ไก่ขออ่านหนังสือสอบก่อนนะ แต่ว่าขอให้มีเห็ด ให้ชื่นใจในบ้านนะคะ เราไปตากไว้หลังบ้านได้เนาะ เราก็จะเอาไปแบ่งให้แม่ย่านะคะ ให้แม่ย่า ให้แม่ย่าทำความสะอาดเองนะคะ เนี่ย เราไม่ทำความสะอาดให้นะคะ นานๆไก่จะทำให้ทีนึงถ้าแบบ ถ้าไก่ได้เห็ดน้อยอะไรเงี้ย ถ้าได้เยอะไก่ก็ เอาไปให้แม่แกทำความสะอาดเองนะคะ แล้วพรุ่งนี้สอบด้วยเนาะ อ้างอีกแล้วนะคะ <laughs> ถ้าขยันเรียนจริงไม่มา เก็บเห็ดนะเนี่ย มันต้องอ่านหนังสืออยู่บ้านแล้วเนาะ พรุ่งนี้สอบเนาะ <sighs> อย่างว่าเนาะ มันจะหมดหน้าของเขาแล้วนะคะ ไก่ก็เลยอยากมาเนาะ อู้ดูสิ โอ้ย เยอะจริงอะไรจริงแม่เจ้า Kiitos metsä. Antaa mulle kaikki elämä. Hyvää elämä. ขอบคุณป่าเนาะ ให้อากาศ ที่ดี ให้อาหาร ให้เห็ด ให้ผลไม้นะคะ ตอนเด็กๆเขาที่แรกเลยที่เห็นคือนครสวรรค์นะคะ แต่ว่าเขาหน่อนี่ก็คือ ที่นครสวรรค์เนาะผ่านเฉยๆนะคะ ขี่รถบัสเวลาไปกรุงเทพเนาะ แต่ไม่เคยไปเที่ยววัดนี้สักทีนะคะ อืมนี่นะคะทุกคน นู่นค่ะ ยาวไป มีหน้าล่ะตอนที่ไก่เดินมาที่เรียกมิกะเรียกมาครั้งแรกนะคะ เขารอยตัดเนาะแกคงเอาดอกสวยๆเนาะไปเนาะ ตัดเอาแบบ แต่ดอกเลยอะไรเงี้ย เอารากมันไว้เนาะ ไก่หวังว่าเขาจะเกิดนะปีหน้านะ เพราะว่าไก่ถอนเอาไปรากโคนเลยอย่างเงี้ย เขาจะเกิดไหมอ่ะ ขอให้เขาเกิดนะคะเราจะได้มาเก็บอีกเนาะ โอ้ย ไหนล่ะ นี่นะคะ ไก่ยังไม่ได้เก็บเนาะไก่ไปเก็บตรงนู้นก่อนเมื่อกี้นี่นะคะ มุมนี้ยังไม่ได้เก็บ โอ้ย ท้องก็ร้อง หิวข้าว วันนี้ไก่ก็จะแกงเห็ดนะคะ เห็ดที่ไปเก็บเมื่อวานก่อนนะคะ ป่าของไก่เองเนาะไม่ใช่ป่านี้เนาะ วันนั้นก็เก็บไปเก็บคนเดียวนะคะ ขี่จักรยานไปเก็บ ได้อยู่นะคะ ก็ไปตามหลังเขาอีกเหมือนเดิมนะคะ ไปเก็บเห็ดทีไรไม่เคยได้แบบ ไปก่อนเขาสักทีมีป่านี้หรอมั้งคะที่ไปก่อนเขาเนาะฝั่งนู้นเนาะที่ไก่บอกว่าป่าของเพื่อนเนาะ อันนั้นมาก่อนเขาอยู่ รอบแรกนะคะรอบนี้ก็ น่าจะมาทีหลังเขานะคะ แต่ก็ พอได้อยู่โอ้ย เก็บเห็ดสำนี้ก็ปวดหลังเด้อพี่น้องเอ๋ยก้ม <laughs> เขาก็ขายกันอยู่นะ แต่เราก็ไม่รู้จะไปขายให้ใครนะคะ ไม่กลัวไม่มีคนจะซื้อเราด้วยแหละ เราก็เก็บไว้กินเราตากส่งไปให้แม่ แม่ก็ไปแจกคนแก่แถวหมู่บ้านกินด้วยนะคะได้บุญเนาะ <laughs> ที่นี่เขาก็เก็บขายกันเนาะ คนที่เขาแบบมีลู่ทางในการขายนะคะ เราก็ไม่รู้จะไปขายให้ใคร ขายให้เพื่อนแต่เกรงใจเพื่อนเนาะ <laughs> เนี่ย โหสวยจริงเลยตรงนี้สะอาดมากเลยทุกคนดูสิ อืม โอ้ยเชี่ยนี่ ดูค่ะโอ้ย สะออนกับไก่ในเด้งดูเด้งพี่น้องเอ๋ย นี่นะคะ อือหือ เป็นพุ่มเป็นพวง ถ้าไก่ยังไม่ได้ทำความสะอาดไก่ก็จะ เอาไปตากไว้ข้างนอกก่อนเนาะ ผึ่งเขาไว้เลยลมผึ่งลมไว้เนาะ อะไรอย่างงี้ ค่ะเขาก็จะได้ไม่เน่านะคะเนี่ย เวลาว่างไก่ก็จะทำนะคะ แต่เย็นนี้น่าจะยังไม่ได้ทำนะโอ้ยเชื้อรา เชื้อรา ไม่ได้อยู่ อืม <laughs> Yllätysaika. ที่ที่เพื่อนมามาหาเนี่ยมันมีอีกที่หนึ่งนะคะที่ไก่จำไม่ได้เนาะ โอ้ ดูค่ะไก่เก็บ <laughs> รีบเนาะ ไม่รู้จะรีบไปไหนแต่ว่ารีบนะคะ โอ้โห โอ้ยไม้ นี่นะคะ นี่ถอนเลย นี่นะคะ เงียบแล้วอยู่คนเดียว เวลาอยู่คนเดียวก็ไม่พูดอีกเวลาไม่กะอยู่ด้วยก็พูดจม <laughs> นี่นะคะนี่ ในป่านี้ โอ้ บรรยากาศมันก็ คึมคึมนะคะอึมคึมอึมคึม ตอนที่ไก่ขับรถมาฝนตกเนาะ เนี่ยค่ะลักษณะป่านะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ มันก็แบบ ไม่ได้แบบอันนี้เลยแต่นู่นนะคะนู่นตรงนู้นที่ไก่ถ่าย ให้ดูครั้งแรกนะ ตรงนี้ยังมีอยู่เนาะ นี่ค่ะ โอ้ย ตาไม่ดีไม่ได้กินนะเนี่ยเนาะ <laughs> ดูค่ะ ใบมงใบไม้ <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> เป่าหน้ากล้องตลอดเนาะ แล้วเขาจะออกไหมล่ะ ก็ไม่ออกนะคะ ใกล้จะเต็มแล้วเนาะถังของมิกะ มิกะไปเดินดูรอบๆมานะคะ แกบอกว่าแถวนั้นนะไม่มีแล้วเนาะ น่าจะมีแต่แบบ บริเวณป่านี้นะคะ มาแล้ว เธอมากับคำว่าใช่ นี่นี่ โอ้ย ไก่ก็หันกล้องตามมือ ลืมเนาะ เวียนหัวก็ขอโทษกันด้วยเด้อพี่น้องเอ๋ย ป้าป้าทั้งหลาย <laughs> คุณยายทั้งหลายนะคะ คุณยายจะดูกันอยู่หรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วด้วยอ่ะ ไม่รู้จะลงคลิปอะไร คงได้แต่คลิปหาเห็ด อืม โอ้ย นั่นค่ะ เต็มเลย ดูสิ สวยงามอะไรจริงอะไรจริง โอ้ย <laughs> หมาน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 พี่น้องเอ๋ย หมานจริงๆนะคะนี่ โอ้ย <laughs> อีตอนเก็บสนุกนะคะ อีตอนทำนี่ตี้ <laughs> ยิ่งคนช้าอยู่ด้วยอ่ะ นู่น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  นู่นนู่น โอ้ ขอ เก็บก่อนเนาะ นี่นะคะ นี่ โอ้โห ท้องไก่มันร้องดัง มาก เสียงนกร้องเนาะ จิ๊ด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  นกจ๋านกน้อย โอ้ย เฮีย นี่นะไปมาวางไว้ เขย่ายาวสักหน่อย อืมไม่ดอกน้อย อ๋อ นี่ค่ะ ถังมิกาก็ใกล้จะเต็มแล้ว ดู มีไหมเอ่ย บริเวณนี้เนาะ บริเวณใกล้ๆเคียงกันนะ <laughs> บิกะยืนเอ็กท่าแล้วนะ สงสัยจะไม่มีเห็ดแล้วแหละ เหมือนไก่เห็นตรงไหนแวบๆแถวๆเนี้ย แต่ว่าไก่ไปเก็บอันนู้นก่อน อ๋อ นี่ไง นี่นะคะ ที่ไก่ว่า โอ้ สวยจังเลยดูสิ โอ้มุมโม กาโต เนี่ยนอเซียนี่ว้าว <laughs> ให้ย่าดูนะ โอ้ย ไม่เห็นนะคะเนี่ย มันอยู่ในโน้นนะ ใครจะเห็นกับไก่บ้างโน้นนะคะ นี่ แล้วก็ดอกนั้นด้วย อือฮึ โอ้กิ่งไม้หัก อือหือ ลึกแค่ไหนเราก็ขุดมานะคะ เราคิดถึงตอนที่ว่า เราไม่มีเห็ดให้เก็บเนาะ ดอกเล็ก ดอกเล็ก ดอกน้อยเราก็เก็บหมดนะคะ เราก็ยังทำเหมือนเดิมเนาะ ได้ก็อิสา อันนี้มิกาน่าจะไม่เอาหรือเปล่า มันเป็นเชื้อราไหมอะสงสัยจะใช่เนาะ เนี่ย หรือว่าเขาเหยียบหรือยังไง มาได้ที่นาออตตาเซียนี่ป้อยปาริยอนมิกสิ องโกโฮเม
Joo, ei mä itse ottaa, että semmoisia jätin vain siihen tuonne. Huonoja ei kannata ottaa.
นี่นะคะ นี่ เอ่ย นี่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ไก่ด้วยนะคะ วันนี้เราก็ได้ประมาณ คนละถังนะคะ ของไก่ได้ถังหนึ่งแล้วเนาะ ของมิกะนี่ค่ะ นี่ก็จะได้ถังหนึ่งเหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศที่ไก่มาเก็บเห็ดนะคะ ป่าก็จะประมาณนี้เนาะ บ๊ายบาย นะคะดาน